รับมือกับภัยคุกคาม แต่บางครั้งเนี่ยมันมาพร้อมกับลูกค้าที่ใช้บริการ ลูกค้านั้นอาจจะขาด awareness เรื่อง security ก็เปิดโอกาสตัวเองนั้นเป็นคนเปิดช่องให้เกิดการเข้ามาของการโจมตีทางออนไลน์ ซึ่งเมื่อมันมาทุกทิศทุกทางเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทางตำรวจกับคนที่ดูแลเรื่อง security ต้องผนึกกำลังกันเพื่อช่วยกันรับมือแล้วก็แก้ไขปัญหาค่ะ อันนี้คือสภาพปัญหาโดยทั่วไป ส่วนหนึ่งนั้นเราอาจจะไม่เห็นปรากฏเป็นข่าวเท่าไหร่เราจะเห็นเฉพาะเรื่องของ การคุกคามในรูปแบบธรรมดาทั่วไปเช่นเรื่องสแปมแต่เราอาจจะไม่ค่อยทราบว่ามีการคุกคามที่เป็นภัยต่อเศรษฐกิจสารสนเทศอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นสภาพของประเทศไทยในขณะนี้
อะไรเป็นปัญหาทางอาชญากรรมสูงสุดณขณะนี้คะอันดับหนึ่งที่เกี่ยวกับทางไซเบอร์ที่ทางเราตรวจทางสตชตรวจพบอะค่ะ
มันจะมีสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวทางตำรวจอาจจะมีปัญหาอีกแบบหนึ่งที่ทางฝั่งดิฉันตรวจเจอนั้นเป็นปัญหาเรื่อง phishing นะคะ เรามีปัญหา phishing สูงที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะ phishing คือการส่งจดหมายล่อลวงทางการเงิน หลอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางการเงิน เสร็จแล้วเอาข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยเอาไปใช้ในการทำบัญชีทำธุรกรรมทางเงินแทนเรานะคะ แอบอ้างเป็นตัวเรา อันนี้คือปัญหาที่เราเจอสูงที่สุดในทางปฏิบัติที่เราเจออยู่ทุกวันนี้นะคะ แต่ปัญหาอันนั้นที่เราเจอนั้นเป็นปัญหาของการสำรวจหรือการตรวจพบหรือการรายงานระหว่างหน่วยงานที่เป็น CERT ทั่วโลกลิงก์กันแล้วคุยกันนะคะ ซึ่งปัญหาที่ไทย CERT หรือสพเอสด้าตรวจพบนั้นอาจจะต่างกับปัญหาของทางตำรวจที่ตรวจเจอก็เป็นได้นะคะ ของทางตำรวจนั้นอาจจะมีปัญหาที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างออกไปเชิญค่ะ
คืออย่างที่ในเรื่องของเรื่องใส่โซเชียลมีเดียเนี่ยนะ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองผู้บัญชาการ สำนักผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ข้างบนชั้น 20 จะมีศูนย์ cybercrime อยู่ นะครับเราจะเห็นจะมอง สิ่งที่เราได้พบได้เจอบ่อยๆก็คือการ อย่างโทรศัพท์ มาจากต่างประเทศให้เราโอนเงินก็ถูกโกงไปเรื่อยนะฮะถึงแม้ว่ากรณีอย่างนี้มันเป็นมากี่ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยแต่ว่าชาวบ้านเรามันก็ยังถูกโกงกันอยู่เรื่อยๆนะฮะการซื้อขายของทางอินเทอร์เน็ต การ ใส่ความหรือลงอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยทั้งไลน์ทั้ง สารพัดอย่างนะครับมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเรื่องในเรื่องของชั้น 20 ที่เราดูแลกันอยู่เนี่ยในเว็บไซต์ที่สำคัญในเรื่องเกี่ยวเรื่องความมั่นคงนะครับการดูหมิ่นหรือการเรื่องการเมืองอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามอยู่ในเรื่องนี้ตลอดทุกวันแล้วก็ในแต่ละวันก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์เนี่ยก็สรุปว่าในช่วงวันที่แล้วมามันมีเรื่องอะไรบ้าง ที่จะต้องดำเนินการถ้าเป็นเรื่องของคดีนะฮะก็ส่งทางฝ่ายคดีไปถ้าเรื่องดูหมิ่นเหยียดหยามก็ว่าทางฝ่ายคดีไปแล้วก็เรื่องอะไรที่เป็น เรื่องหมิ่นก็จะส่งไปทางเจ้าหน้าที่ของแต่ละฝ่ายหรือเป็นการร้องเรียน นะฮะก็จะฝ่ายส่งก็จะมีแยกแต่ละฝ่ายละฝ่ายไปดูแลต่างๆนะครับ มัน ในเรื่องอย่างนี้ ถ้าเราไม่มาดูเราก็มันก็จะผ่านไปแต่สิ่งบางอันที่มันเกิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแก้ไม่ได้นะครับปัจจุบันก็ต้องผบ.ก็เลยต้องมีศูนย์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามาคอยดูมาคอยติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะ มันก็จะ โดยเฉพาะในช่วงนี้มันก็มีในเรื่องของการ ชุมนุม นะฮะ ทั้งม็อบแต่ละม็อบสวนลุมบ้างสวนยางบ้างอะไรต่างๆเนี่ยคือข้อมูลนี้เป็นข้อมูลทางด้านเปิดส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราก็บวกกับข้อมูลทางด้าน ลับของสันติบาลข้อมูลต่างๆตรงนี้มันสามารถที่จะมารวมผนึกกันผสมกันนะฮะมันก็จะได้เป็นข้อมูลที่เราจะใช้เป็นสามารถจะใช้ในการทำงานได้นะครับเท่าที่เจออยู่ทุกวันนี้นะครับ ผู้การมีอะไรจะเพิ่มให้น้องเขาฟังเชิญครับ
ในส่วนในงานในหน้าที่นะครับที่จะพบอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ <coughs> ประทานโทษครับ ในเรื่องของการแอบอ้างชื่อนะครับจะเป็นเรื่องของการที่ว่าขายของ หรือว่า รูปโป๊นะครับมีการไปตัดต่อรูปแล้วก็ เอารูปของบุคคลคนนี้ไปขึ้นเนี่ยซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทางหน่วยงานผมเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจสอบว่า ผู้ที่นำรูปตัวนี้ขึ้นเนี่ยใช้ IP address อะไร ถ้าตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็พอตามหากันได้ครับ แต่ถ้าสมมติว่าไปอิงกับเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ทางต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีการติดต่อไปทางต่างประเทศซึ่ง ก็ได้รับความร่วมมือบ้างไม่ได้รับความร่วมมือบ้างนะครับอันนี้เป็นภัยที่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเราอาจจะเผลอถ่ายรูปหรือเราไปอัปเดตข้อมูลต่างๆหรือบางทีเรารับบางคนเป็นเพื่อน โดยที่เราไม่รู้ภูมิหลังเขานะครับ การที่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ มีผลร้ายกลับมาถึงตัวเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งหน่วยงานผมก็มีท่านผู้กำกับนิเวศเนี่ยคอยช่วยตรวจอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งหน้าที่จะแตกต่างกันกับ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับผม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า อย่างที่ท่านป.สุรางคณาบอกว่า ไอ้ข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยมันกี่ล้านกี่ล้านคนนะครับข้อมูลเหล่านี้มันเยอะมากนะครับการที่เราจะมีเจ้าที่ไม่กี่คนมานั่งคอยตามคอยเช็คกับ ไอ้ระบบพวกที่มันสื่อสารกันอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย เราไม่มีปัญญาหรอกครับ นะฮะเราไม่มีปัญญาที่จะไปตามทันแต่ว่า ในเรื่องเหล่านี้มันก็จะมีเทคโนโลยีตัว หลายๆตัว ที่จะไปคอยช่วยเราไปคอยสืบค้นคอยดูคอยดักอะไรต่างๆมันก็จะมีการเรียนรู้มีการพัฒนาความรู้พวกนี้เพื่อจะคอยที่จะติดตามข้อมูลเหล่านี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ในเรื่องเมื่อมีคดีเกิดขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่เราจะไป สอบถามหรือสืบค้นว่า ไอ้เรื่องนี้ใครเป็นคนทำคนโพสต์มายังไงอย่างที่ผู้การปฏิเวทว่าบางครั้งในเซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้อยู่เมืองไทยครับ อย่างดู ไลน์อย่างเงี้ยที่พูดกันของท่าน พิสิทธิ์ที่จะไปตรวจสอบข้อมูลไลน์มันของใครของญี่ปุ่นของ YouTube ที่ใครของอเมริกา ซึ่งแต่ละประเทศเขาก็ไม่มีกฎหมายที่เหมือนเรา เราจะทำยังไงถึงจะไปสืบค้นถ้ามีเกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะไปสืบค้นว่า ใครเป็นคนโพสต์ลงข้อความหรือใครเป็นคนเขียนข้อความใครเป็นคนทำอันนี้ มันก็จะมีวิธีการมีเทคนิคและวิธีการต่างๆที่จะต้องการเรียนรู้ อยู่อย่างสม่ำเสมอไม่สมมติว่าวันนี้เราตามไปวิธีนี้เดี๋ยวก็จะมีวิธีออกไปนะ ถ้าไม่มีการเรียนรู้ไม่มีการพัฒนาเราตามเขาไม่ทันหรอกครับเราก็ต้องใส่ท่านสุรางคณาเป็นคน ก็จะมีเป็นเจ้าที่ทางเทคนิคทางเทคโนโลยีทางนี้ ก็จะมีความรู้มีความสามารถทางด้านนี้ก็มาสอนตำรวจตำรวจเองก็ไปหาความรู้จาก ที่แต่ละที่มาช่วยกันทำนะครับเพราะฉะนั้นเราตามเขาไม่ทันหรอกครับ ก็ความร่วมมือของหน่วย ทั้งสองหน่วยผมว่ามันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ย ดีขึ้นทันกับเหตุการณ์ภัยกับความภัยคุกคามของไซเบอร์ขึ้นนะครับ ครับ
เรียนถามท่านสมเดชนะคะ คือทุกวันนี้ค่ะ